ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมก็จะพามาดูหน้างานนะครับ ติดกล้องวงจรปิดติดแอร์นะครับผมลักษณะหน้างานนี้ก็คือเป็นคลินิกนะครับผมคลินิกทำฟันนะครับ ที่อยู่ในโครงการนี้ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันนะครับผม ตอนนี้ก็ทีมช่างแอร์นะครับกำลังเริ่มเอาอุปกรณ์แล้วก็ของลงนะครับ เพื่อเตรียมการเดินสายนะครับผมเดินท่อวางระบบเอาไว้นะครับ หน้างานที่นี่ติดกล้องวงจรปิดทั้งหมด 16 ตัวนะครับ เป็นระบบ IP ทั้งหมดนะครับผม วางระบบ IP นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางตำแหน่งของตัวเครื่องบันทึกนะครับ เราจะวางไว้ตรงนี้พร้อมกับเดินสัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้ามานะครับผม แล้วก็จ่ายสัญญาณจาก NVR นะครับ ตรงนี้เข้าไปหาในส่วนของตัวกล้องวงจรปิดทุกตัวนะครับ กล้องวงจรปิดของที่นี่ก็คือจะเน้นติดรอบๆนะครับผม ให้ครอบคลุมนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการวัดระยะนะครับ ตั้งเซ็นเซอร์นะครับผม จับระยะของการติดตั้งแอร์นะครับ ตำแหน่งแขวนนะครับผม ตัวคอยล์เย็นของแอร์นะครับ ซึ่งเราได้เจาะยึดเซ็นเซอร์ของตัวแผ่นเศษคอยล์เย็นเอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวท่อน้ำทิ้งนี่เราได้เดินขีดผนังนะครับ แล้วก็ฝังท่อลงไปนะครับผมในผนังปูนนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะมีการติดแอร์นะครับ4ทิศทางนะครับผมทั้งหมด2ตัวนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวรอวางระบบการเดินท่อน้ำยาทิ้งเอาไว้นะครับผมเราต้องเดินสายสัญญาณนะครับผมร้อยใส่ท่อแบบนี้นะครับ ในกรณีขึ้นฝ้านะครับ ผมป้องกันพวกหนูนะครับ มากัดสายสัญญาณนะครับ เพื่อความเรียบร้อยเราต้องใส่ท่อให้ดีนะครับผมตัวท่อน้ำยานะครับ ที่เราได้เดินเสร็จแล้วนะครับผมเราก็เจาะจากข้างในนะครับ ออกมาไว้ข้างนอกก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็มาใส่รางครอบท่อนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีการติดขาแขวนคอยล์ร้อนหรือคอมเพรสเซอร์ครับ
ขั้นตอนนี้นะครับ ช่างก็ติดตั้งรางครอบท่อน้ำยานะครับผมแล้วก็ตัวขาแขวนคอมเพรสเซอร์เอาคอมเพรสเซอร์ขึ้นแขวนจัดเรียงให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวภายในเองนะครับ ตัวคอยล์เย็นก็มีการติดตั้งแล้วเช่นกันนะครับผมในตัวคอยล์เย็นเนี่ยหลังจากที่เราติดตั้งแล้วนะครับ หน้างานเนี้ยถ้าเรายังไม่ได้ใช้งานนะครับผมเราอาจจะต้องหานะครับตัวถุงพลาสติกนะครับมาห่อหุ้มตัวแอร์เอาไว้นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเรายังไม่ได้ใช้งานเนี่ยจะมีฝุ่นนะครับเข้าไปเกาะติดที่ตัวแอร์นะครับหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ถึงเวลาที่เราจะต้องมีการทดสอบระบบการทำงานของตัวแอร์เองเนี่ยตัวท่อน้ำทิ้งเราได้เดินฝังผนังเอาไว้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีการทดสอบว่าน้ำเนี่ย drain ได้ปกติหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตัวการทำความเย็นของตัวคอยล์เย็นเองนะครับผมสามารถทำความเย็นได้ปกติไหมมีการรั่วซึมของน้ำยาหรือเปล่านะครับผม ในส่วนของหน้างานนี้นะครับแอร์ที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็นระบบ Inverter ทั้งหมดนะครับผมก็จะมีระบบ Inverter ของไซโจเดนกิ4ทิศทางนะครับผม 2 ตัวใช้น้ำยา R32 แล้วก็จะเป็นแอร์ไดกินนะครับผม 9,000 BTU แล้วก็ 12,000 BTU ซึ่งเป็นระบบ Inverter เช่นกันนะครับ หน้างานนี้ก็คือต้องเน้นในเรื่องของพวกการประหยัดพลังงานที่สุดนะครับ มาในส่วนของตัวกล้องวงจรปิดนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นยี่ห้อของ Hikvision นะครับผม สินค้าตัวนี้นะครับจะเป็นระบบ IP นะครับ กล้องตัวนี้ซึ่งมีความชัดมากๆนะครับ แล้วก็สามารถบันทึกภาพบันทึกเสียงได้นะครับ ตอนกลางคืนจะเป็นระบบอินฟราเรดนะครับ ตัวนี้แจ้งการทำงานได้นะครับ เวลาคนเดินผ่านสามารถแจ้งเตือนผ่านมือถือได้ ผ่านแอปพลิเคชัน Line ได้นะครับผม ตัวนี้body ก็ดูแข็งแรงแล้วก็ปรับตั้งมุมได้ง่าย ในส่วนตรงนี้นะครับผมช่างก็มีการเจาะบล็อกนะครับ เพื่อจะได้ยึดตัวกล้องวงจรปิดเข้ากับบล็อกนะครับ ตรงนี้เราก็มาดูขั้นตอนการติดตั้งของช่างนะครับ ตัวนี้ช่างก็ยึดตัวกล้องเข้ากับฝาบล็อก เพื่อจะเอาขึ้นตำแหน่งนะครับผม นี่ช่างก็มีการขึ้นตำแหน่งกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้ช่างก็จะมีการวัดตำแหน่งของการติดตั้งตู้ rack หรือว่าตู้เก็บเครื่องบันทึก ตำแหน่งของตัวกล้องเองก็จะยึดตามจุดต่างๆ ที่เราได้ดูเอาไว้หน้างานแล้วนะครับผม ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ PoE นะครับผมก็จะมีไฟระยิบระยับไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการจ่ายสัญญาณไฟแล้วก็อินเทอร์เน็ต ไปหาตัวกล้อง ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการ fix IP นะครับผมของตัวกล้องเองเช่นกัน หลังจาก fix เสร็จแล้วภาพก็จะติดมาเป็นแบบนี้นะครับผม ภาพชัดมากๆเลยนะครับตรงนี้ สินค้าตัวนี้มีประกันให้ 3 ปีด้วย ขั้นตอนนี้นะครับ ช่างก็จะมีการปรับมุมกล้องกับลูกค้านะครับผม ตัวอุปกรณ์เครื่องบันทึกนะครับ เราก็จะเก็บใส่ตู้ rack เอาไว้ด้านบนแบบนี้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความปลอดภัยนะครับสำหรับหน้างานนี้นะครับผมต้องขอจบรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆหรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจข้อมูลในผลิตภัณฑ์กล้องวงจรปิดหรือแอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งไลน์แอดเอาไว้ให้นะครับ สามารถแอดเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม